สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Pokemon TCG Pocket วันนี้จะมาแนะนำ build ธาตุมืด เพื่อเอาชนะอีเวนต์ c r y s i l i a EX เอาการ์ด promo ทั้ง 5 ใบนี้นะครับ ใน deck นี้เราจะใช้การ์ดโปเกมอนอยู่แค่นี้ครับ ใช้ Sneasel 2 ใบ แล้วก็ Weavile EX 2 ใบ ตัว Weavile EX เป็นโปเกมอนวิวัฒนาการ stage 1 ใช้ Energy ธาตุมืดแค่เม็ดเดียว ถ้าโจมตี Scratching Nails โจมตี 30 และหากโปเกมอนในตำแหน่ง Active ของฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บอยู่แล้ว damage ของท่านี้จะเพิ่มอีก 40 แต้ม เป็น 70 และบวกกับการชนะธาตุเนื่องจาก deck ของ c r y s i a EX ใช้โปเกมอนพลังจิตทั้งหมด ก็จะบาดเจ็บขึ้นอีก 20 เป็นบาดเจ็บทั้งหมด 90 อันนี้เป็นตัวโจมตีหลัก ส่วน Darkrai EX เราจะเอาไว้ใช้ความสามารถพิเศษของเขาเฉยๆ คือทุกครั้งที่เราแปะ Energy ธาตุมืดจาก Energy Zone จะทำให้โปเกมอนในตำแหน่ง Active ของฝ่ายตรงข้าม บาดเจ็บครั้งละ 20 แต้ม ต้องเป็นการแปะจาก Energy Zone เท่านั้นนะ และในปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเร่งการ์ดธาตุมืดจาก Energy Zone ได้ ไม่งั้น Darkrai EX จะเก่งกว่านี้ครับ ตัวสุดท้ายคือ Spiritomb อันนี้ใช้ Energy สีอะไรก็ได้ ทุกครั้งที่เขาโจมตี จะทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวบาดเจ็บตัวละ 10 แต้ม และเนื่องจาก deck ของ c r e s i l i a EX ใช้โปเกมอนเป็นพลังจิตทั้งหมด ตัวที่อยู่ในตำแหน่ง Active จึงบาดเจ็บ 30 เป็นตัวเปิดที่ดีมากๆ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ์ดพวกอุปกรณ์และก็เทรนเนอร์ ก็มีโปเกบอล2ใบ ส่วนอันนี้เป็นใบใหม่ครับโปเกมอน Communication เราจะเลือกการ์ดโปเกมอน1ใบจากบนมือ ใส่กลับเข้าไปใน deck แล้วก็สุ่มการ์ดโปเกมอนจากใน deck ขึ้นมือ ซึ่งจะเป็นการ์ด basic หรือว่าการ์ดวิวัฒนาการก็ได้ โดยจะไม่ใช้การ์ดใบแรกที่เราใส่กลับเข้าไป และก็ Giant Cape อันนี้เป็นการ์ดอุปกรณ์ที่แปะกับโปเกมอน เพิ่ม Maximum Life ขึ้น 2 แต้ม และ X Speed เราใส่ 2 ใบ เพราะว่า deck นี้เราจะเน้นการสับตัวไปมา ถ้าหากเราใกล้จะตุย <laughs> แล้วก็มีไซรัส อันนี้เป็นหัวหน้าทีมกาแล็กติก จากภาคโปเกมอน Diamond and Pearl ความสามารถคือเราสามารถเลือกโปเกมอนในแผงหลังของฝ่ายตรงข้าม ที่เสีย HP ไปแล้ว ให้ขึ้นมาอยู่ตำแหน่ง Active เรียกว่าลากมาตบเพื่อน็อกเอาท์ และก็มี Professor Oak 2 ใบ เอาไว้จั่วใบละ 2 การ์ด การ์ด heal 1ใบ และก็ใบนี้ดอน เป็นตัวเอกหญิงของภาคโปเกมอน Diamond and Pearl เกือบจำชื่อไม่ได้มีหลายภาคเหลือเกิน อันนี้ความสามารถของเธอคือย้าย Energy 1 เม็ดจากโปเกมอนในแผงหลังของเรา ไปให้โปเกมอนในตำแหน่ง Active ถ้าหากเราจะเอา deck นี้ไปใช้เล่นทั่วไป ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนไซรัส1ใบให้เป็นซาบรีนาเพราะว่าไซรัสเนี่ยจะลาก Pokemon ที่บาดเจ็บได้เท่านั้นขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ แต่ซาบรีนาจะบังคับให้เขาเปลี่ยนตัว เราก็จะมีอย่างละใบเอาไว้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ใน deck ที่จะไปสู้อีเวนต์นี้เราใส่ไซรัส2ใบเลยครับ มาลองเล่นกันดู2รอบนะ อันนี้ผมเลือกระดับความยากสูงสุดเลย เพื่อให้ได้ซองรางวัล 100% โยนเหรียญมาเราได้เริ่มก่อนครับ แบบนี้เราได้เปรียบแน่ๆ การ์ดที่ขึ้นมือมาก็แทบจะเป็น combo สมบูรณ์แบบเลย ส่งสนีซิลขึ้นไปก่อน และก็วาง Darkrai EX เอาไว้ ฝ่ายโน้นส่งมิสดีวาสมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวอันตรายยิ่งกว่าคริสเลีย EX อีก ถ้าเขาวิวัฒนาการเป็นมิสมาเจสได้นี่ ยิงทีเดียวเราติด Confuse เลย เขาใช้ Professor จั่ว2ใบ ใช้ Giant Cape เพิ่ม Maximum Life อีก 20 แต้ม และโจมตีมา 20 ตอนนี้ทำไงดีนะ ฮิวก่อนแล้วกัน แล้วก็วิวัฒนาการเป็น Weavile EX และแปะ 1 Energy แหมน่าเสียดายถ้าเขาบาดเจ็บอยู่ก่อนหน่อยหนึ่งนะ ผมจบได้ใน turn นี้เลย โจมตีเข้าไป 30 บวกแพ้ธาตุอีก 20 เป็น 50 ใช้ Professor จั่วอีก 2 ใบ และส่งคริสเซีย EX ออกมาแล้ว แปะ Giant Cape ให้ด้วย แล้วก็สลับตัว โจมตีมาอีก 20 นี้ได้โปเกบอลมา โยนแล้วเราก็ได้สปริตทูมตอนนี้เล่นยังไงดีนะ แปะผ้าคลุมยักษ์ก่อนแล้วกัน กันเหนียวไว้ก่อน แล้วตอนนี้ตัวโจมตีหลักของผมมีอยู่แค่ตัวเดียว แปะ Energy ให้ Darkrai EX ความสามารถพิเศษทำให้ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บ 20 และเราก็เตรียมจะโจมตีเขาแล้ว 30 บวก 40 เป็น 70 ชนะธาตุอีก 20 เป็น 90 น็อกไปแล้ว 1 ตัวครับ มาดูว่าเขาจะส่งใครขึ้นมา ส่งเครสเลียขึ้นมา และก็วิวัฒนาการมิสมัจเจสเป็น ตัวโจมตีหลัก ที่น่ากลัวมากๆ แถมมี Energy แปะอยู่แล้ว 1 เม็ดด้วย ตอนนี้ผมแปะจี้ธาตุมืดให้ Darkrai อีก 1 เม็ด เครซิเลียบาดเจ็บไปแล้ว 20 และก็ Weavile EX โจมตี 90 ใกล้จะน็อกแล้วครับ มาดูว่าเขาจะหนีไหม ไม่หนีด้วย งานนี้หวานหมูแล้วครับ แปะอีก 1 จี้ธาตุมืด บาดเจ็บ 20 และ Weavile EX ปิดเกม โจ๊ะเขาให้ ชนะอย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ในเกมที่ 2 กันนะ รอบนี้เปิดมาเราได้เริ่มก่อนอีกแล้ว ได้อะไรมาบ้าง มีสนิซิลกับ Weavile แต่ว่าไม่มีตัวอื่นเลย เปิดมาไม่ค่อยดีนัก ส่วนเขาใช้เครสเรีย EX เปิดเกม อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าถ้าเขาไม่มีเซอร์ไนท์ช่วยแปะจี้กว่าจะแปะได้อีก 3 จี้นี่นานมาก ใช้โปเกบอลอยากได้ Darkrai หรือไม่ก็สปริตทูมแต่ว่าได้เป็นสนิซิลอีกหนึ่งตัว วางไว้ก่อนแล้วกัน จบ turn ไป เขาใช้โปเกบอลน่าจะเอามิสดีวาสออกมา เอาส่งเครสเลียตัวที่ 2 โอเคมิสดีวาสมาแล้วเขาแปะ 1 จี้ เราก็แปะ 1 จี้ให้บ้างแล้วก็วิวัฒนาการ ตัว Weavile EX ใช้ Energy ธาตุมืดแค่เม็ดเดียวก็โจมตีได้เลย อันนี้เขายังไม่บาดเจ็บท่าก็เลยแรงแค่ 30 บวกชนะธาตุอีก 20 เป็น 50 หวังว่า turn หน้าผมจะได้ Darkrai นะ ถ้าได้นี่สามารถจบเครสเรีย EX ตัวแรกได้เลยครับ เขาใช้การ์ด หนีแล้วสลับราวส์มาแทนที่เพื่ออะไร แล้วก็ใช้ teleport สลับเอาเครสเลีย EX มา ที่อะไรเนี่ย ออมมือให้เหรอ มา Professor ขอ Darkrai จั่ว2ใบได้เป็น Pokemon Communication และ Spiritomb นี่ ใช้การ์ด Pokemon Communication เลือกทิ้ง Spiritomb กลับเข้าไปใน deck แล้วก็สุ่ม Pokemon ขึ้นมาใหม่ มาแล้วครับ ในที่สุด combo ของผมก็พร้อมแล้ว ส่ง Darkrai EX ลงไปที่แผงหลัง เติม Energy 1 เม็ด เครสเลียบาดเจ็บ 20 แล้ว Weavile EX ก็จะโจมตีแรงทั้งหมด 90 โชว์เข้าให้ อีกนิดเดียวเท่านั้น มาดูว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ เขาแปะจี้ให้ มิสมาเจส ยอมเสียเครสเลีย EX ตัวแรกเลยเหรอ แปะ Energy ให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว มิสมาเจสเขาขึ้นมาเขายิง Confuse Ray แน่นอน เอาแปะจี้ให้ Darkrai อีกทีหนึ่ง จริงๆอยากเอาสนิซิลขึ้นไปตีแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงโยนเหรียญหัวก้อย ตอนนี้เราได้มา2แต้มแล้วอีกแต้มเดียวเท่านั้น เขาส่ง Mismagius EX ขึ้นมาจริงๆด้วย ถ้า Magical Delusion โจมตี 70 แล้วติด Confuse ยิงมาแล้วปาบ เอายังไงดีนะ แปะจี้ให้ Darkrai EX เขาบาดเจ็บ 20 แล้วก็ใช้ X-Speed สลับตัว เอา Weavile EX ลงไปแล้วส่ง Darkrai ขึ้นไปแทน ยังไม่สามารถน็อกเอาท์เขาได้ใน turn เดียว แต่ว่าต่อให้โดน Confuse เข้าไปผมก็สามารถสลับตัวกลับมาได้ ฮิวก่อน ยังไงเกมนี้น่าจะชนะแน่ๆครับ ใช้ Dark Prism โจมตี 80 ชนะธาตุอีก 20 เป็น 100 มาดูกันว่าเขาจะหนีไหม แปะ Giant Cape ให้ไม่หนีแน่ๆ เอาหนีสลับตัว เอาเคอเลียมาสู้ แบบนี้เราก็ชนะแน่นอนละครับ วาง Spiritomb ลงไปกันพลาด แปะอีกหนึ่งที่แปะให้ใครดีแต่จริงๆยังไงก็ชนะแล้วล่ะ เคอเรียบาดเจ็บ 20 แล้วก็โจมตีเข้าไป Dark Prism 80 ชนะธาตุอีก 20 เป็น 100 น็อกแล้วครับ เด็กนี้ใช้สู้อีเวนต์นี้โอกาสชนะแทบจะ 100% เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ